การสร้างฐานะให้มั่นคงและเจริญยิ่งขึ้น เบื้องต้นเราต้องมีฐานที่ตั้งของชีวิตที่ดีก็คือ การตั้งจิตตั้งใจรักษาฐานตัวเองให้มั่นคง ให้ดีโดยการที่ ไม่บิดไม่ผิดพลาด โดยการทำผิดทั้งหลายไม่รวยทางรัฐถ้ารวยทางรัฐไปลักไปขโมยเขามันก็ไปไม่รอด นั้นการสร้างฐานะ ที่จะให้มั่นคงถาวรเนี่ยท่านสอนให้เอาตัวอย่าง ผึ้งเนี่ยเขาสะสมน้ำผึ้ง ที่เราถือว่าเป็นยาที่เอาน้ำหวานจากดอกไม้นานาชนิด เอามาเก็บสะสม เป็นเสบียงเลี้ยงของเขาเนี่ย เขาไม่ได้เอามาเยอะนะไม่ได้ตักมาเป็นปี๊บหรอกเพียงแต่เอาปากไปดูดเอาแล้วเอาเท้าไปคลึงเอาเกสรดอกไม้ น้ำหวานที่เกสรจากดอกไม้นิดๆหน่อยๆนะเขาเอามาทีละนิดหน่อยแล้วก็บินมานะเขาก็ไปสะสมเอาเอาน้ำผึ้งมา แล้วก็มาใส่ในรางรวงรังไว้ แต่อาศัยขยันเก็บ มันก็มากขึ้นมากขึ้นนะ เอามานิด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 หน่อยหน่อยแต่มันทำกันไม่หยุด มันก็มีน้ำผึ้งเยอะแยะ พอมันมีน้ำผึ้งเยอะแยะเป็นในรวงในรังแล้วยังไม่พอนะ คนเราก็เอามาขาย ทำเป็นธุรกิจ ส่งออกเป็นน้ำผึ้ง ทำเป็นยา หลายอย่าง เพราะจากดอกไม้ แต่ไปดูจริงๆแล้วผึ้งเนี่ยเขาสะสมทีละนิดทีละหน่อยนะ นั้นญาติโยมที่สร้างฐานะตัวเองเนี่ยอย่าไปดูถูกว่าเงินน้อย อย่าไปถูกราคาเล็กน้อย ได้เท่าไหร่เรารู้จักเก็บจักใช้คาถาหลวงพ่อจันสัวหลวงพ่อนาคปรกเนี่ย คาถาก็บอกว่าได้มากใช้น้อยรวย ทุกคน ปลวกตัวเล็กๆแต่มันสร้างจอมปลวกได้ใหญ่โตนะ สร้างจอมปลวกก็การทุ่งไร่ทุ่งนานะมีจอมปลวกใหญ่ สร้างไว้ มันสร้างกันเองนะ แล้วไปดูวิธีสร้างนี่มันไปดุนดินมาทีละนิดขึ้นมาก่อมาวางมาวางดินทีละนิดทีละนิดมาวางนะ มันไม่ได้เอามามากเลยนะ มันสร้างบ้านสร้างจอมปลวกมันใหญ่โตได้เพราะความขยัน จะทำอะไรจะสร้างอะไรเนี่ยต้องอดทนต้องรู้จัก สั่งสมแล้วจะรู้สร้างนะสั่งสมแล้วก็สร้าง สั่งสมให้ดีเก็บรักษาแล้วก็สร้างไปก็เป็นประโยชน์ด้วยกันกับคนที่ทุกคนได้ได้ทำอย่างนี้